เอาวันนี้เอาแม่น้ำฟ้ามาออกงานครับผม มาวิ่งดินกับทีมงานชลประทานนะครับ ดูสภาพแล้วก็โอ้โห รถดำพวกเราจะรอดไหมเอ่ย10 ล้อนี่ยังไม่รอดเลยครับ โอ้ ฝั่งนู้นพุ่งไปแล้ว เอาไปแล้วครับผม ฮีโน่โอ้ <laughs> พุ่งเลยครับผม ฉลุยครับ คันแรกครับผม โอ้ฝนมาแล้วครับผมทุกคน สงสัยได้เที่ยวเดียวครับรถดำ เอา10 ล้อไม่ไหวครับตอนนี้ฝนตกหนักแล้วครับผม เอาตอนนี้ฝนตกหนักมากครับผม มาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหวไหมครับผม10 ล้อ <laughs> โอ้ไหวอยู่ครับผม เอา รถดำครับผมรถดำเจ๊แคท อันนี้อัดดินเต็มกล่องครับ โอ้ <laughs> ขึ้นได้อยู่ครับผม ไป โอเคครับผม ภารกิจวันนี้ก็ คงจะต้องหยุดก่อนครับ ฝนฟ้าไม่อำนวยครับผม เอาเที่ยวแรกครับ <laughs> โอ้ไปเลยก็เจอฝนเลยอ่ะ อันนี้เทให้วัดนะครับผมดินบริจาค
ได้กูจะขี้เหรอ
เจอฝนเมื่อกี้เลยสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
ถมตรงนี้บ่ ถมให้แต่เป็นทางลงไปได้เนาะ
บอกแกว่าถ้าเอาต้นนี้ออกสองต้นนี้น่าจะโล่ง
เอายังไงล่ะ พักก่อนเหรอ
ตะโกน เพราะว่ามัน น้ำฟ้ ให้นอนเฝ้าบ่อนั่นแหละ
<laughs> ทิ้งดำไปคันหนึ่งครับอยู่ที่บอแล้วขึ้นไม่ได้ พักก่อนเนาะ เอาแดดเปรี้ยงๆก่อน พายุเข้ามานะครับผมวันนี้วันแรกก็ ประเดิมก่อน เอาเดี๋ยวเที่ยวแรกก็ <laughs> ประเดิมนะวันนี้ใช่ไหมเจ๊
ประเดิมก่อน
เจ๊แคทเจ๊แคท
เดิมก่อน
งานช่วงหน้าฝนนี่ก็ต้องทำใจเนาะ ได้เที่ยวเดียวครับผม ฝนตกขึ้นบ่อไม่ได้ละ ไอ L5018 ครับผมตัวนี้ออกมา เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับผม แรงดี ใช้งานจนคุ้มสุดคุ้มครับผมคันนี้ เอา ขอให้ตอนนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวฝนหยุดยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ